สวัสดีครับผมบราเดอร์โย นิโกลัสวีรภัทรคูหาจิต ชั้นปีที่ 7 ครับ มาจากสังฆมณฑลนครสวรรค์ครับ พี่น้องครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระกันอีกแล้วนะครับ พี่น้องครับในที่สุดเราก็เดินทางกันมาเลยครึ่งทางแล้วสำหรับเทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้าเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ 3 ในเทศกาล เตรียมรับเสด็จพระคริสต์เจ้านี่เองพี่น้องถ้าพี่น้องได้มีโอกาสไปที่วัดพี่น้องอาจจะสังเกตเห็น พระสงฆ์ผู้เป็นประธานในพิธีเนี่ยสวมกาสุลาสีชมพูกุหลาบ และนอกจากจะเป็นชุดของพระสงฆ์แล้วเนี่ยเทียนที่ถูกจุด เล่มที่3จาก4เล่ม ปกติ4เล่มใช่ไหมครับเล่ม1เล่ม2เล่ม3เล่ม4เนี่ยเล่มที่3จะเป็นสีชมพูกุหลาบเช่นเดียวกันส่วนเล่มอื่นเนี่ยจะเป็นสีม่วง ถามว่าทำไมต้องเป็นสีนี้ด้วยครับพี่น้อง คำตอบก็คงจะไม่ใช่การที่โอ้คุณพ่อชอบสีชมพูหรือว่าคนจัดวัดเนี่ยชอบสีชมพูก็เลยเอาสีชมพูมาจัดแทนสีม่วงคงไม่ใช่นะครับแต่เพราะอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นอาทิตย์แห่งความชื่นชมยินดี ชื่นชมยินดีเรื่องอะไรครับพี่น้องชื่นชมยินดีในเรื่องที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าใกล้ที่จะเสด็จลงมาบังเกิดแล้ว ซึ่งหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ ในเมื่อยังไม่ถึงวันคริสต์มาสเลยทำไมเราต้องชื่นชมยินดีก่อนด้วย อันนี้น่าสนใจพี่น้องครับมีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งชื่อหนังสือว่าเจ้าชายน้อยเป็นหนังสือที่เป็นนิยายสอนใจที่ถูกตีแผ่ไปทั่วโลกแล้วก็ได้รับการแปลในหลายๆภาษาอีกด้วย ในหนังสือเรื่องนี้ก็เป็นการเขียนเกี่ยวกับเรื่องราวของเจ้าชายคนหนึ่งที่เดินทางตามหาความรักและความสุขไปรอบโลกรอบจักรวาลรอบดวงดาวต่างๆมีบทสนทนาหนึ่งที่น่าสนใจเกิดขึ้นระหว่างสุนัขจิ้งจอกกับเจ้าชาย ที่สนิทกันมากๆและรักกันมากๆโดยประโยคนั้นบอกว่าถ้าเธอมาตอน 4 โมงเย็น พอบ่าย 3 โมง ฉันก็จะเริ่มมีความสุขแล้ว พี่น้องครับประโยคนี้เนี่ยคงจะเพียงพอที่จะสามารถเป็นคำตอบให้กับพี่น้องได้ว่าทำไมเราจึงต้องพูดถึงเรื่องความชื่นชมยินดีก่อนที่จะถึงวันคริสต์มาสด้วย เพราะเมื่อเรารู้ว่าคนที่เรารักมากที่สุด หรือในขณะเดียวกันก็เป็นคนที่รักเรามากที่สุดเช่นเดียวกันจะมาหาเราในเวลาอันใกล้นี้แล้วมีเหตุผลอะไรล่ะครับพี่น้องที่เราจะไม่ชื่นชมยินดีกันใช่ไหมครับ พี่น้องครับในบทอ่านที่1บทอ่านจากหนังสือประกาศกอิสยาห์บอกกับเราถึงเรื่องที่ว่าทำไมพระเยซูเจ้าถึงต้องลงมาบังเกิดด้วย ก็มีคำตอบมากมายบอกว่า เป็นผู้ ช่วยเหลือคนยากจนนู่นนี่นั่นแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดก็คือ พระองค์จะทรงประทานความรอดพ้นแก่พวกเราทุกคนนั่นเอง พี่น้องครับเมื่อเรารู้แล้วว่าการที่พระเยซูเจ้าเสด็จลงมาบังเกิดเนี่ย ไม่ใช่บังเกิดเพื่อตัวพระองค์เองไม่ใช่ทำเพื่อตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองแต่เพื่อช่วยเราทุกคน ให้รอดพ้นจากบาปและความตาย ดังนั้นในบทอ่านที่2นักบุญเปาโลก็ได้บอกกับเราว่า จงร่าเริงยินดีเถิดจงอธิษฐานภาวนาสม่ำเสมอจงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี พี่น้องครับและเมื่อเรามีความชื่นชมยินดีในการรอคอยองค์พระเยซูเจ้า แล้วเราจะเตรียมตัวของเราในการรอรับเสด็จพระองค์อย่างไร ในพระวรสารในวันนี้ครับบอกกับเราอย่างชัดเจนด้วยชีวิตของนบุญยอห์นบัพติสต์ ผู้ที่เป็นผู้เตรียมทางสำหรับพระเมสสิยาที่แท้จริง นบุญยอห์นบัพติสต์ทำอะไรครับนบุญยอห์นเป็นพยานถึงพระเยซูเจ้า และที่สำคัญเนี่ยนบุญยอห์นไม่เคยเคลมว่ากิจการที่ดีต่างๆที่เขาทำเนี่ยเป็นของตัวเขาเองไม่ใช่เลยครับนบุญยอห์นไม่เคยบอกว่า ตนเองยิ่งใหญ่ แต่นักบุญยอห์นยืนยันว่าผู้ที่จะมาภายหลังนั่นน่ะคือผู้ที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือใครครับ นั่นคือองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นเอง พี่น้องครับจากแบบอย่างของนักบุญยอห์นบัพติสต์ก็ทำให้เราตระหนักว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรเลยครับ ตัวเราเองไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลยครับพี่น้อง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำล้วนมาจากพระพรที่เราได้รับจากพระเจ้า และเป้าหมายในการทำกิจการต่างๆก็ไม่ใช่เพียงเพื่อทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองอย่างเดียวถ้าถามว่า อย่างนี้ฉันก็ทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองได้ไหมไม่ได้เหรอ จริงๆก็ได้นะครับเราทำเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองได้แต่ อย่าลืมทำเพื่อผู้คนรอบข้าง แต่อย่าลืมทำเพื่อครอบครัวของเราทำเพื่อสังคมทำเพื่อความดีส่วนรวมและที่สำคัญ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเป็นเจ้า พี่น้องครับแล้วเราจะทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร คำตอบง่ายๆเลยครับก็คือเพื่อเป็นของขวัญ ของเรา เพื่อมอบแด่พี่น้องรอบข้างเราเพื่อมอบแก่สังคม และมอบแด่องค์พระกุมารเยซูคริสต์เจ้า ผู้เป็นที่รักของเรานั่นเอง ขอพระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนรวมถึงตัวผมเองด้วยเพื่อที่วันนี้เราจะได้เตรียมจิตเตรียมใจของเราอย่างดีในการต้อนรับคนที่เรารักมากที่สุดอย่างมีความชื่นชมยินดีและมีความสุข เพื่อที่เราจะได้มอบของขวัญของเราที่ดีที่สุดเนี่ยแด่องค์พระคริสต์เจ้า และ ให้องค์พระกุมารเยซูคริสต์เจ้ามาบังเกิด ในจิตใจของพวกเราทุกคนเสมอ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ และที่สำคัญขอขอบคุณพี่น้องที่สนับสนุนกระแสเรียกสนับสนุนบ้านเณรของเราตลอดและเสมอมาก็ขอพระเป็นเจ้าได้โปรดตอบแทนน้ำใจดีของพี่น้องทุกท่าน และขอพี่น้องได้ติดตามชม รายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในสัปดาห์ต่อไป ในวันนี้ ผมขอขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ